อันนี้จะเป็นห้องแอร์นะคะ ห้องแอร์ เดี๋ยวเปิดดูกัน นี่ ห้องแอร์ก็โอเค แต่ว่าเรามาทะเลเราจะไม่นอนห้องแอร์กัน <laughs>
ต้องแอบถ่าย
ฟินไหมคุณหมอ
เยี่ยม ฟินมาก
<laughs> อันไหนรอพระอาทิตย์ตกดินใช่ไหมคะ
ใช่
สวยเปล่า
สวยมากประทับใจ
ทางนี้มอง
อากาศดี
เนาะ
อากาศดีลมเย็น
นี่สภาพในบ้าน เดี๋ยวคืนนี้เราจะกระโดด กลับจากตกหมึกแล้ว กลับจากตกหมึกแล้วกระโดด
อ๋อได้อาบน้ำทีเดียว
จะไม่นอนเอาให้คุ้ม
ถึงเที่ยงคืนเลยใช่ไหม
ฮะ
ถึงเที่ยงคืน
ก็พอกลับมาก็ไม่รู้ทำอะไรก็เล่นน้ำได้ไง ใช่ไหม
ใช่
สวย
พระอาทิตย์สวยมากจ้ะ
ดวงเลยอะคมมาก
<laughs> โอ้ยน้ำมาถึงมันถึงบันไดแล้วเมื่อบ่ายยังเดินอยู่เลย
แสง
นี่เอาบันไดอยู่นี่
เรือนแพของเราก็แสงสวย
ฮะ
นั่งตามเรือนนะแสงจะสวย แสงสวย
เออนะเริ่มโอเคแล้วเล่นน้ำได้แล้ว ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
ติดต่อที่ไหนคะ ที่นี่ที่ไหนคะ
เป็นบ้านเลโฮมสเตย์
present ให้น้องเขาหน่อย <laughs> คือ
ไม่ได้ค่าพรีเซนเตอร์ใดๆ
อั นนี้ลิงไซส์สุดแล้วนะ เพราะว่ายื่นคนอื่นเลย
ใช่ใช่อันนี้สวยอันนี้คือแบบ
ที่ตก
เนี่ยเห็นภาพที่ตก
เออ
ตกแล้ว
น้อย เมื่อกี้ไม่ได้กด
ชอบน้ำจริงๆเลย คืนนี้เสร็จแน่ เสร็จแน่น้ำ อันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ มีกั้งค่ะ แล้วก็
กินแต่ก่อน
มีปลาหมึก
อะไรนะ ปลาหมึก
แล้วก็แกงส้ม
แกงส้มน่าจะปลากระบอกไหม
ปลากระบอก
อันนี้น่าจะ
อันนี้ก็เป็นปลากระพงน่าจะเป็นราดน้ำปลา
ราดน้ำปลาใช่ป่ะ
อันนี้ก็ผัดกะหล่ำปลีเนาะ
หมึกหวาน
ผัดกะหล่ำปลี
ผัดกะหล่ำปลีกุ้ง วันนี้ก็ทะเลล้วนๆ ต้องแทนกั้งไหมนี้
เอามา
กั้งเนี่ย
นี่ชอบใช่ไหม
กั้ง
ถูกใจเลย
อันเบอเริ่มเลยนี่กรุบ นี่ไข่
<laughs>
นี่คือไข่มันใช่ไหม
ฮะ
นี่คือไข่มันป่ะหรือไม่ใช่
เออใช่ไข่ใช่ไข่
ไข่
เอ้ยมีไข่ด้วยเหรอดูใหม่ดิ
ดูใหม่สิ ใช่ป่ะหรือไม่ใช่หรือเป็นไอ
ส่งมาน่าจะใช่แหละน่าจะใช่แหละ
โอ้ไข่ไข่ไข่
ก็ยังช้อนกลาง
นี่มีไข่ด้วย โอ้อันนี้ไม่มี
อ๋อ
นี่จับแล้วมีไข่เลย
อ่ะไป
นี่มีไข่กับไม่มีไข่ ตัวเบอเริ่มเลย
เออแกะเป็นเป้า
แกะไม่เป็น
<laughs>
ปกติเจอแต่กั้งเล็กๆเพราะขี้เกียจแกะอันนี้น่ากินอ่ะ
ชิมได้เลย
กินได้เลย พระอาทิตย์ตกแล้ว
แม่ก็ว่าฟูแล้วว่าฟูแล้ว
นี่คือพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ
<laughs> อ่า
เขาเรียกว่ากินยามพลบค่ำ พลบค่ำไหม
<laughs> ฮะ
พลบค่ำนะอุ้ยภาษา
แต่ ในกล้องยังดูสว่างนะ
เอาเหรอนี่แกงส้มก่อน แกงส้มหน่อไม้ดองไหม
มาน่าจะเป็นหัวมะพร้าวป่ะ
อ๋อหัวมะพร้าว
ไม่มีพักนะ มีแต่ปลา
ปลา อ่ะตักน้ำเองเลย
เนี่ย
ทำคลิป แล้วก็อ่ะอันนี้นะแกงส้ม
จะใส่
หัวฟูซะขนาดนี้
แม่นี่ไม่ไหวเลยแหละ
อ่ะแม่
ไม่ไหวแล้วแม่นี่ไม่ไหวแล้ว
ปิดหน้าก่อนปิดหน้าก่อน
หัวไม่ไหวแล้ว
ดัดสีหน้าตัวเอง
เป็นไรเรา
กำลังแต่งปากเครื่องแกงส้มที่นี่น่าจะแบบ ก็รสชาติ แต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ไหม
อันนี้ก็เข้มข้น อืม อันนี้อร่อยเข้มข้น
เจ้มจนหมอแก่แก่กั้งเป็นบาว
เจ้มจนมาก
ก้างคือไม่ได้แกะมานานหรอก
ก็หักหัวแล้วก็หักหัวแล้วก็ไอ้นี่
ครั้งนี้แล้วแกะ
ได้
ไหมล่ะ
หักหัว
อ่า ลองหักหัวแล้วก็
กินตั้งแต่เด็ก
เอาข้าวออก
จะเคยกินที่แกตายอยู่เลยแหละ
กินตั้งแต่เด็กเดี๋ยวต้องดูแม่แกะ
ไหนแกไม่เคยกินเลย
เอาแม่ไม่เคยแม่ไม่มีไม่ชอบกินใช่ไหม
ไม่เคยกิน
มันเปลือกมันเยอะนะ
แต่มันอร่อยอยู่นะกั้งดองเนี่ยอร่อย
อ๋อ เอากั้งดองไม่เคยกินอ่ะ
พี่แก้วกินยังพี่แก้วถ่ายรูปอยู่ใช่ไหม
พอ
มากินด้วยกัน
ฮะ
มากินด้วยกัน
มากินด้วยกันเนาะ
กินด้วยกันได้แล้วแหละ
เดี๋ยวถ่าย <laughs> เดี๋ยวรอแกะกั้งก่อน เดี๋ยวแกะให้ดูไหม
ว่าเดี๋ยวให้หมอแกะให้ดูกัน
นี่ ป้าแอนแกะให้ดูก่อนตัว
วิธีการแกะกั้ง
จนหวานเลยเนี่ย หวานเจี๊ยบเลย ต้องมืดใช่ไหม
นี่หลุดละ
อืม
ผมว่าไปล้างมือ
โอ้ตายแล้วไม่ได้ล้างมือ
ไปล้างนะ
กินคนเดียวก็ได้แกะแล้ว แกะแล้วเป็นแบบนี้ไงแกะช่วยแกะตัวอื่นเถอะ
เป็นแบบนี้อ้าวไม่ทันดู ไม่ทันดูแล้ว หักตรงไหนนะ
หักอ่า
นี่เลยปุ๊บ
อ่า แล้วไง
ชิวๆเข้าปาก
ไม่เป็นไรเขาปากเคี้ยวกลืนจบ
<laughs> เข้าปาก
เดี๋ยวตรงนี้ให้มันแบบ
รู้สึกว่าเขาดึงออกมาได้เลยไหมอะ
น่าจะ
เออ นั่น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 
โยกมันหน่อย
นั่นเออเออเออ
ไม่เหรอ
ต้องเอาอีก กินตั้งแต่เด็กมากแล้วก็ ตอนอื่นก็กินแต่ทอดกระเทียมไงมันไม่ต้องแกะ
อ่า รู้แล้วเอาปากงับแล้วก็กัดเข้าไปดึงลองดึงดิ
กั้งทอด ดึงมันโยกแล้วมันไม่ค่อยออกเราจิ้ม
ลองเอาปาก เออ <laughs> ชิม ปากเอาปากงับเลย
อืม
ออกไหมออกไหม
อืมอืมอืม
อืม
อืมออก
อืม
นะ
<laughs>
ไม่ยาก
โอเคขอตัวกินก่อนนะจ๊ะ
อร่อย
อ่า
จ้า
พร้อมกับวิว
อุ้ยน้ำจิ้มเขาก็อร่อยนะจิ้มซีฟู้ดใช้ได้เลย
อาทิตย์ตกดิน เอ่อ
ได้อยู่
มาสด
นี่ติดต่อคนนี้นะคะ เข้าแตนอะไรนะเจ้าของบ้านบ้านเล
เกาเหลาปูม้าค่ะ ใช่
บอกเบอร์บอกเบอร์
0800410372ค่ะ
อ่า
ปูม้าพริกครั้งมา
นี่เป็นปูดิบๆกินได้ไหม
ได้
ชิมไหมอ่ะชิมชิมก่อน
คืนนี้ต้องสดแน่ๆเพราะว่า คุณลุงบอกคุณลุงไปเอาปูมามา
น่าจะสด
ใช่ไหม ต้องสดแน่ๆชัวร์
นี่ อืม
อืม ชิม
กินแล้วก็แบบว่าฟิน
ไม่ให้คนอื่นชิมนะ อืม ไม่ได้
อืม <laughs> โอเค ลง
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย หน้าโดดน้ำแล้วตอนเนี้ย
ที่หัวมันมีเนื้อปะ
นี่เรือตกหมึก
อันนี้ต้องไปแบบนี้ไม่ต้อง
ไป
คนดูเนาะ
พระอาจารย์วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ไอ้นั่นไงทะเบียนเต็มกระเป๋าดูดิ
อะไรอ่ะ เอา
ไม่บอกเรา
อะไรนี่อะไรนี่
รู้ใจคนเนื้อ เรารู้ใจคนเนื้อ
งั้นเราลงไปก่อนได้ปะ
ลงไปนะ
นี่
รักโคนะ ค่อยๆลงนะ จะตกหลังเรือไหม
เอาหม้อตามหม้อยังอ่ะ อ่า
ลงยังไงอ่ะ
โอ้ลำนี้ไม่แรงก็ค่ะได้แล้ว สบายลำนี้สบาย <laughs> อะไรอะไรอะไร ได้แล้วที่ตกหมึกนะคะ
ครับ ไอตัวนี้เขาจะเรียกตัวโยตกาใช้ตกหมึกหลอดนะครับ เวลาเราตกก็ปล่อยสายลงไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยจนกว่ามันจะถึงพื้น พอมันถึงพื้นนี่สายเอ็นเราจะหย่อนนะครับ แล้วเราดึงให้ห่างจากพื้นประมาณสักศอกหนึ่งหรือสักแขนก็ได้ครับ แล้วก็จับสายเอ็น ครั้งพอมันถึงครั้งหนึ่งจะครั้งมันจะกระตุกครับ เวลามันกินมันจะเหมือนคล้ายๆปลา มีอะไรมาดึงๆหน่วงๆเรากระตุก พอเรากระตุกแล้วมันหนักก็จับสายเอ็นสาว ไอตัวโยตกานี่มันจะไปเรืองแสงอยู่ในน้ำ หมึกก็คิดว่าเป็นเหยื่อ ลองปล่อยกันข้างได้เลย
ใช้เหยื่อ
โอเค เอาเริ่มกันเลยทีละคนทีละคน เอานี่ไปซะแล้วคนนี้ไปซะแล้ว
วันนี้จะเอา ขึ้นบ้านแล้ว
นี่อะไรต่อ
ยังเหมือนไม่ถึงดินนะ
ฮะ
เหมือนไม่ถึงดินดิ
ไปเอาไปถึงก้อนเลย ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่
ตัง
ระวังมันพุ่งนะอะ
ตังมือใส่หน้า
ระวังมันฉีดนะจ๊ะ
ใจได้ใจได้อะ
เอาระวังนะระวังมันฉีดพ่นพ่น คืนอ่ะ ได้แล้วเราก็ไม่ถึงกับไอ้นี่สักทีเดียว อ่ะ
พี่หยิบถังดำให้หน่อย
หยิบทำดำให้หน่อยครับ นี่ ได้แล้วหนึ่งตัวจ้า กลางคืนก็สวยนะ
รูปสวยอ่ะ รูปสวยนะ
เออ
เนี่ยถ่ายให้น้องหน่อยดิ
นี่เหรอ
สวยเลย
สวยจังสวยจัง
สวย
ไฟมันเขียว
แม่กันแล้ว พอแล้ว
<laughs> ได้มาตัวหนึ่ง
หมดนี่มีมูลค่า
เอาไปก่อนไปก่อน
เอาไปก่อนเลยไปเลยไปเลย
ได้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  เย้
ก็ถึงว่าก็ว่าอย่างนี้ไม่ใช่มา
<laughs> อ่า
เยี่ยม
อ้าวเจ้าไม่มีหน้าตายังไงที่มันติดเหยื่อเนี่ย
<laughs>
ทำไมไม่พาเพื่อนมาด้วยคะไม่มาคนเดียว
มีไข่ด้วยนะ มีไข่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ก็ใส่กิ๊กถ้ามีจะมีออกขาวๆ
เราไปทำน้ำจิ้มจิ้มกินกันเถอะไป
ไข่
เอาไปแล้วที่มันยัง
เอาน้ำจิ้มเดี๋ยวอย่างนี้มันรู้อย่างนี้มันรู้มันต้อง
อ๋อจะได้จำไว้เวลาซื้อสดๆหน้าตามันเป็น
เออขอดูหน่อย
อะไรอะไรอะ
อ๋อเบียว <laughs> นึกว่าเยี่ยว
ใบอยู่
เที่ยวใส่ผ้านะ
แต่จะเป็นแบบนี้ให้เราดูอะ
<laughs> เออ
คือปลาหมึกอย่าดูสีแดง ดูสีข้าวข้าวข้าวเสื้อข้าวเนียงข้าวเรือ
สุสีข้าวเหรอ
ไส้เดือซดไส้เนี่ยซดหมาก
นี่คือลักษณะสดแล้วนะ
นี่คือซดหมากซดจะใช่
สดลักษณะแบบนี้เลย
แล้วถ้าต่อจากนี้ก็คือถ้าพรุ่งนี้เช้ามันก็จะเป็นสีเสื้อสีขาว
อ๋อ
อย่าเสื้อสีแดง
แดงคือมันแช
แดงคือมัน่ไม่ไหวแล้วแดงดำนี่คือไม่ไหวแล้ว
อ๋อแดงดำนี่คือ
แดงก็หนาว
นี่ได้รู้ว่าสดเพราะเราตกมาสดๆเลยจริงๆของแท้ไป
แต่บางเจ้าเขาจะดองน้ำ
โอเค
คือ
ดอกบางเจ้าลองตัวมันลื่น สายมันไม่ต้องนะ ลงตัวแป๊บๆแต่ที่ว่ามันคือว่ามันมีรายได้
นี่เราก็กลับมาคาราโอเกะเหมือนเดิมสามทุ่มสามทุ่ม
เลย มากอะ
3 ทุ่มแต่นี่ง่วงมากเลยไปอาบน้ำก่อนได้ไหม
ไป ได้ได้
อาบน้ำ
โอ้ลืมแว่น
<laughs>
ทำไมพอตอนคืนดูเหมือนน้ำไม่ค่อยใสอ่ะ
มันมืดไง เป็น
โอ้ยยืนได้อะ ยืนได้
เฮ้ยมันลอยได้เค็มปะ
แสดงว่ามันเค็ม
ฮะ
มันเค็ม
เค็มมากเลยอะ
มันเค็ม
ทำไมทำไม ชอบมาก
มันเค็มมากอะเนี่ย